กาแฟยามเช้ากับวิวที่สวยที่สุดนะ ใครมีวิวสวยกว่านี้บ้างนี่บอกผมหน่อยที นี่ นี่นะครับมานั่งดื่มกาแฟยามเช้ากับวิวที่สวยที่สุดเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ นี่ปลาก็เริ่มว่ายดีกินดีนะครับ นี่ กาแฟยามเช้ากับวิวที่สวยที่สุดนะ ใครมีวิวสวยกว่านี้บ้างนี่บอกผมหน่อยที นี่ จิบกาแฟไปนั่งดูปลาไป ก่อนจะไปเริ่มงานวันใหม่นะครับ นี่ กาแฟ กาแฟดำนะ กาแฟดริปเอา ผมชอบกาแฟดริป นี่เลย นั่งชมปลา ดื่มกาแฟ เพลินๆปลาตู้ผมนี่มีปลาซิลอินโดนะ ซิลขวานใหญ่ แล้วก็มี cherry barb นี่นะครับ ปลาซิลขวานใหญ่อินโดนี่ผมชอบเป็นพิเศษนะ ขวานเขาจะสวยแล้วก็ตัวเขาจะค่อนข้างใหญ่ นี่นี่นี่ มี short body มีแลมโบนะ นี่ มีออนดำ นี่มีคานิอุส คานิอุสนี่แนะนำให้เลี้ยงเลยนะครับ นี่ กินตะไคร่ค่อนข้างดี อยู่พอสมควรนะ อืม แล้วก็มีนีออน สวยเชียว เฮ้ย ไม่ใช่นีออน เป็นคาร์ดินัล มี black phantom ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ยังมีปลาแพะนะ นี่ แพะจูลี่ปลอม จิบกาแฟไปนั่งดูปลาไป ก็ยังมี แอล หนึ่งสี่สี่ นะ ตัวนี้ตัวเมียนะ ไม่มีหนวด ตัวมีหนวดนี่ ตัวมีหนวดนี่จะเป็นตัวผู้เนี่ยเห็นไหม cherry barb สีแดงเลยนี่ แต่ตอนนี้ผมโดนตะไคร่ขนดำบุกอยู่นะ ยังแก้อยู่ นี่เลยครับ กาแฟยามเช้า นี่แหละครับ นี่ปลาออโต้นะ เป็นปลาที่สวยอยู่เลยนะครับ นี่ คล้ายๆเห็บฉลามนะ ผมว่านี่ เอ๊ะ หรือเขาเรียกว่าเหาฉลาม นี่เลยครับ มีติดตู้ไว้เป็นดี น้องนี่ดูตะไคร่เก่งมากนะ ใบไม้ก็ไม่ช้ำด้วยนะครับ แนะนำมีติดไว้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับปลาออโต้นี่ เป็นปลาที่กินตะไคร่ได้ดีมากเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครจะหาปลาลงตู้นี่ แนะนำเลยนะ มีติดไว้ดีนะครับ ปลาออโต้นี่ น้องขยันมากนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ แถมยังทนด้วยนะ บอกไว้ให้ นี่